ปันคุณทีวี
อ่าสวัสดีครับ เช้านี้เราจะเดินทางไปเที่ยวอยุธยากันนะครับ ส่วนที่ไหนนั้นนะเดี๋ยวให้เด็กๆคอยพูดแล้วกันนะว่าไปที่ไหน ตอนนี้เราจอดซื้อของรอแม่เล็กซื้อของที่ เซเว่น อีเลฟเว่น แล้วก็ อ่าที่คาเฟ่อเมซอนนะครับนี่อยู่นี่นะครับโอ้ปั๊มนี้ใหญ่มากๆเลย ไหนไปดูดิเด็กๆทำอะไรกันอยู่ในรถเนี่ย อืม อ่าสวัสดีครับกำลังจะไปไหนกันครับ
จะไปวังช้างอยุธยา
อ่าเราจะไปวังช้างอยุธยานะ ชื่อเต็มๆของเขาก็คือวังช้างอยุธยาแลเพนียดนะ ไม่รู้ล่ะแลเพนียดแปลว่าอะไรเดี๋ยวค่อยหาตามพจนานุกรมมาว่าแปลว่าอะไรอ่าตอนนี้รอแม่เล็กซื้อของก่อนนะกินอะไรกันอยู่ ไหนดูหน่อยกินอะไรกันอยู่นะ กินมันฝรั่งนะ แล้วน้องหนูหาอะไรเนี่ยรองเท้าหนูเนี่ยเอามากี่คู่ครับ ใส่แล้วก็ถอดใส่แล้วก็ถอด วันนี้ใครจะนั่งหลังช้างบ้างยกมือ นะ จำไว้เลยนะ บอกไว้แล้วนะว่าจะนั่งหลังช้าง เดี๋ยวมากลัวอีกนะ ห้ามนะอ่ะไปเลย
กลัวความสูงอ่ะ
หรออ่ะอ่ะเดี๋ยวเราเดินทางกันครับ ไปกันเลย อ๋อ อันนี้เราซื้อตั๋วมาทั้งหมดนะครับรวมผู้ใหญ่สี่อ่าเด็กจำนวนคนเนี่ยสี่คนเลยนะ เด็กสองผู้ใหญ่สองแล้วได้รอบใหญ่มารอบใหญ่นี่สามารถ นั่งได้เท่าไหร่
ยี่สิบนาที
ยี่สิบนาทีเลยนะ ไม่รู้ระยะทางไกลใกล้ เดี๋ยวเราไปดูกันแล้วกัน อันนี้จำนวนห้าร้อยบาท รอบใหญ่นะห้าร้อยบาทอ่าไปเลยครับไปไปไปรอ อ่านี่คือศาลพระพิฆเนศนะครับ ทุเจ้านะครับทุเจ้า อ่าเดี๋ยวเราจะขึ้นไป บนหลังช้างนะแม่ ซื้อตั๋วชุดใหญ่มาเลยห้าร้อยบาทแต่ดูดูก้นช้างก่อน <laughs> ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเดี๋ยวนั่งด้วยกัน ไปเราขึ้นไปถ่ายกันข้างบนนะครับดูดิ ชุดใหญ่ จะไปได้ไกลขนาดไหนแล้วยี่อ่าเท่าไหร่นะยี่สิบนาทีนะ อันนี้ก็คือหัวข้อปฏิบัตินะครับนะดูพี่เขาสินะทำความสะอาดนะเห็นไหมเข้าไปแทบจะ อยู่ก้นช้างแล้ว
หนูน้องคุณคู่เตี่ยนะเป็นผลคู่แม่
อ่ามาเลย
ผลคู่แม่น้องคุณคู่เตี่ย
อ่าปากปากปากนี่นั่งแบบเขานี่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่เลยอ่า โอ้เป็นไงเป็นไงโอ้ยโยกพอสมควร <laughs> นู่น พี่ปันกับแม่ไปถึงนู่นแล้วนะ อันนี้เป็นลานจอดรถนะครับเนี่ยด้านหลัง อ่ามีกล้อง มีตากล้องบริการด้วยนะครับอันนี้จะโยกนิดนึงนะ โอ้โห ช้างตัวนี้ชื่อ พลายเยี่ยมฟ้านะครับแน่หมายเลขเจ็ด
เนี่ยเจอรถที่สามแล้ว
เหรอเออ โอ้ <laughs> เออ น้องคุณเป็นไงบ้าง เป็นไงบ้างครับ
สนุก
<laughs> อ่ะน้องคุณเป็นไงบ้าง
สนุก
<laughs> เพลินเลยนะเพลินเลยนะ อื
มันขยาวอ่ะ
ม อ่ามันเขย่าสิเพราะเขาต้องก้าวเดินไง นี่ไงอ่ะ โอ้ อ่าเราอยู่กันที่วังช้างอยุธยาแลเพนียดนะครับ <laughs> ไม่รู้อ่านถูกอ่านผิด อืม อืมดูที่พี่ช้างพี่ช้าง เดินมาเรื่อยๆนะ <laughs>
เราจะจับ
สำหรับคนที่มานะครับ
ที่เราจะจับที
อย่ากินข้าวอิ่มมานะ
เราจะจับ
เดี๋ยวหมด
เราจะจับ
อ่าไม่จับไม่จับไม่จับ
จื่อนี่
โอ้ข้ามถนนแล้วช้างข้ามถนนแล้ว
ว่า ว่าไม่หัว
อื
ไม่หัวที่จ๋า
มเอออยู่เฉยอยู่เฉย
ไม่หัว
นี่ มาดูเมืองเก่านะในสมัยก่อนเขาก็เดินทางโดยการใช้ช้างนี่แหละ นี่เนี่ยเขาก็โยกไปโยกมาอย่างเงี้ย
หัว
เออ
เว้นหัว
เนี่ย
เว้นหัว
หนูที่จับช้างยังหนูจับช้างยังเนี่ยเนี่ยเราขึ้นมาบนหลังเขานะเนี่ย เนี่ยดูสิ ต้องขอโทษเขาด้วย อืม
ว้าวว้าว
อ่ามีผู้ใจบุญผู้ใจบุญ อ่าเขาให้อาหารด้วยเห็นไหมขอบคุณช้างพูดขอบคุณครับปัง อ่า เนี่ยคนที่นี่เขาใจดีนะเนี่ยดูสิผ่านไปผ่านมาก็จอด ให้อาหารให้เงินช้าง เพื่อเป็น จะได้ไปบำรุงได้นะ
กินน่ะกินน้องสาวบ้านอ่ะ
โอ้ นี่พี่ก็เก็บปึกช้าง
จ๋า จ๋า
อืมครับผม
จ๋า กินน้องสาวบ้านอ่ะมาเหลือมากเลยอ่ะ
อืม โอ้พี่ปันอยู่ไหนแล้วพี่ปันอยู่ไหนแล้วพี่ปัน
มาอยู่ดูมากเลย
นี่คือทางเข้าวัดพระรามนะครับ อ่ารถตุ๊กตุ๊กหรือเปล่า อ้าวพี่ปานเป็นไงบ๊ายบาย อ่าเรียกพี่ปานดิพี่ปาน
ฮ่า
ช้างมีคุณจี
ช้างมีคุณฉี่ <laughs>
ช้างน้องคุณจีใหญ่เลย เออ โอเค bye bye น้องคุณ
มีคุณนำหน้าเราเลย
มีคุณ bye bye เอาใส่ใส่จมูกเลย เออ
อุ้ย
กับคุณครับ อ่าเร็วนี่นะคะเป็นผลนั่งช้างนะคะ ไม่อ่ะดียัง
เสียวตก
ไม่เสียว สนุกไหมปันผล
ชอบ
ชอบเปล่ามีคุณชอบเปล่า
ข้างในเขามีของขายด้วยนะ อันนี้ทางออกเล็กทางออก เดี๋ยวเราค่อยไป อ๋อทางออกเหรอ <laughs> ใช่ อืม
ไหนสั่งไหน หิวเหรอมีคุณ
ของเรานะคะเป็นช้างเพศผู้มีงาภาษาราชการเรียกว่าช้างพายพายงาทองอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีน้องเจเป็นควานคู่ใจเป็นพระเอกหนังนเรศวรเป็นช้างทรงของพระนเรศวรมหาราชค่ะขอเสียงตบมือรัวๆค่ะตัวจริงเลยนะคะ ค่ะชื่อต่อไปนะคะชื่อพายสยามอายุ ยี่สิบห้า ปีนะคะน้องฝนของเราเป็นควานคู่ใจนะคะเป็นพระเอกนเรศวรนะคะเป็นช้างทรงของพระมหาอุปราชค่ะขอเสียงตบมือรัวๆค่ะ ค่ะเชือกต่อไปค่ะน้องศรีมงคลนะคะอายุสิบสี่ปีนะคะน้องหนึ่งของเราเป็นกวางคู่ใจเป็นเด็กดีของวังช้างนะคะอยุธยาเลยกราบงามๆสวัสดีครับ ค่ะเชือกต่อไปนะคะชื่อพายศรีไอยราอายุหกปีนะคะน้องสุริยาเป็นกวางคู่ใจค่ะกราบสวัสดีนะคะเป็นเด็กป หนึ่ง นะคะขึ้นป หนึ่ง แล้วครับผมสวัสดีครับ ค่ะน้องปะพายป่าพยับนะคะอายุแค่สี่ปีนะคะน้องพัดของเราเป็นกวางคู่ใจสวัสดีครับอยู่อนุบาลหนึ่งครับ
บึดบึดจำบึดบึดจำบึดบึดจำบึดเอาบึดจำบึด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 เอาบึดจำบึดยกเข้าไปยกเข้าไปยกเข้าไปเอายกเข้าไป
เชือกนี้ฉลาด เจนสนามเกินไปเป็นพี่เท้าหลังค้ำขาหน้าก็สาธิตไงคะ ท่านผู้ชมก็ดูแล้วกันช้างฉลาดขนาดไหนนะเด็กป หนึ่ง ขาหน้าที่แข็งแรงต้อง balance ให้นานที่สุดเขาจะเป็นช้างที่เก่งเรียนเก่งพูดง่ายๆนะคะคู่กับพี่กวางเด็กชอบรังแกสัตว์เจอสุนัขเจอแมวทุบบ้างเตะบ้างไม่รักสัตว์เลยนะคะพี่ช้างชอบไหม ผมไม่ชอบและกลัวด้วยอ่ะจะให้น้องช้างหัวเราะเดี๋ยวดูนะคะ action หัวเราะเลยครับ
น้อยเป็นพลัง เติมความขลังด้วยคาถาเวทมนต์
ค่ะเรียกว่าถ้าบาทานุพักช้างของทรงพระนเรศวรเสียเปรียบนะคะ
เกิดเป็นคนใดโดนเยี่ยงดาบถูกแช่งสาบคน
ค่ะท่านี้เป็นท่ายุทธหัตถีนะคะเห็นสังเกตไหมคะช้างของพระนเรศวรนะคะอยู่ล่างถ้าจะแทงนะคะแทงได้เลยและสะบัดงาคอหักได้เลยด้วยความเฉลียวฉลาดขององค์พระนเรศวรว่องไวนะคะเอาเงานะคะฟันลงนะคะ พระมหาอุระนะคะขาดสะพายแล่นค่ะ เราจำลองเท่านั้นนะคะขอบคุณค่ะขอเสียงตบมือด้วยค่ะ ปกติฉากนี้นะคะต้องมีเป็นสิบล้านนะคะบอกได้เลยเป็นงานแสงสีเสียงนะคะ
ปา